สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพินัท นาคเกษม ชั้นม.3/5 เลขที่ 11 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพุทธิสา อาภรณ์ ม.3/5 เลขที่ 31 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุณิกา นาคพิทักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/5 เลขที่28ค่ะ
พระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ลักษณะคำประพันธ์ เป็นบทละครพูดขนาดสั้นพอดี
บทละครพูด คือบทละครที่ใช้ศิลปะการพูดในการดำเนินเรื่อง แสดงท่าทางไปตามธรรมชาติ มีการเปลี่ยนไปจากตามท้องเรื่อง เรื่องที่แสดงอาจมีการดัดแปลงมาจากวรรณกรรมเรื่องต่าง ๆ ก็ได้ เริ่มขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 เริ่มแรกให้แสดงเป็นชายล้วน เพราะบางครั้งต้องมีการสัมผัสใกล้ชิด แต่สมัยต่อมาเมื่อสังคมเข้าใจเรื่องศิลปะมากขึ้นจึงเริ่มมีผู้หญิงแสดงในปี พ.ศ. 2463 ตัวละคร พระยาภักดีนฤนาถ นายล้ำ แม่ละออ อ้ายคำ เรื่องย่อ พระยาภักดีนฤนาถกับนายล้ำเป็นเพื่อนสนิทกัน นายล้ำมีบุตรสาวชื่อละออ เมื่ออายุได้2 ขวบ นายล้ำถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา10 ปี ฐานทุจริต พระยาภักดีจึงอุปการะแม่ละออเป็นบุตรบุญธรรม 15 ปีต่อมา นายล้ำมาที่บ้านพระยาภักดีในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัวหวังพึ่งพาแม่ละออที่กำลังจะแต่งงาน แต่พระยาภักดีไม่ยินยอมให้นายล้ำแสดงตนว่าเป็นบิดาของแม่ละออ เพราะเกรงว่าบุตรสาวจะอับอายและถูกสังคมรังเกียจ จึงเสนอเงินให้แก่นายล้ำ900 ชั่ง แต่นายล้ำไม่ยอมจนทั้งคู่เกือบต้องใช้กำลัง ครั้นแม่ละออกลับมาบ้านก็ได้สนทนากับนายล้ำ นายล้ำจึงได้รับรู้ความรู้สึกของแม่ละออที่มีต่อตนในฐานะผู้ให้กำเนิดและไม่อาจลบภาพบิดาที่แสนดีในมโนภาพของแม่ละออได้ นายล้ำยอมจากไปโดยไม่บอกความจริงแก่แม่ละออ สรุป บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูก เป็นเรื่องราวของพระยาภักดีนฤนาถและนายล้ำ สองอดีตเพื่อนรักที่เคยรับราชการด้วยกัน แต่มีเหตุผลให้ต้องพลัดพรากจากกัน โดยนายล้ำเป็นพ่อแท้ๆของแม่ละออ ซึ่งแม่นวลฝากให้พระยาภักดีนฤนาถเลี้ยงดู เมื่อนายล้ำพ้นโทษจากคุกและทราบข่าวว่าลูกสาวกำลังจะแต่งงาน ก็มาแสดงตัวเพื่อหวังผลประโยชน์ แต่เมื่อได้พบและได้รับฟังแม่ละออพูดถึงพ่อด้วยความภาคภูมิใจ และไม่รู้ว่าตนเป็นพ่อ นายล้ำจึงเกิดความละอายใจ และตัดสินใจที่จะไม่บอกความจริงเพื่อรักษาความสุขของลูก จบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณ